เราดูเรื่อง RLC อนุกรมต่อนะครับ RLC อนุกรมถ้าอนุกรม3ตัวแบบนี้ มันจะเกิดได้3สภาวะ สภาวะที่1เอาเป็นว่าสภาวะที่ XL มากกว่า XC สภาวะที่2 XC มากกว่า XL สภาวะที่3 XL เท่ากับ XC ถ้าเป็นสภาวะที่1เนี่ย ถ้าเป็นสภาวะที่1มันก็จะไปคล้ายกับวงจร IL อนุกรม ถ้าเป็นสภาวะที่2ก็จะเหมือนคล้ายกับ RC ถ้าเป็นสภาวะที่3เหมือนวงจรนี้ครับเหมือนวงจรที่มี R เพียงตัวเดียว เพราะ XL กับ XC มันจะหักล้างกันไป ทีนี้ เรามาดูสภาวะที่1ก่อนนะครับเมื่อ XL มากกว่า XC ยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับให้ R เนี่ย10 โอห์ม เอาใหม่ดีกว่า ให้ยกตัวอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างแบบนี้ ตรงนี้ก็หา XL กับ XC ก่อนนะครับหา XL กับ XC ก่อน ซึ่ง XL ก็จะใช้สูตรโอเมก้าคูณ L นะครับก็คือคูณออกมาอย่างรวดเร็วมันจะได้100ใช่ไหมครับ XC เท่ากับเศษ1ส่วนโอเมก้า C นะเศษ1ส่วนโอเมก้า C ก็จะได้เท่าไหร่ล่ะ ได้10มั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ตัดกันไปเหลือ10กำลังลบ3 10กำลังลบ3ย้ายไปข้างบนกลายเป็น10กำลัง3ก็คือ 1,000 1,000 หารได้100ได้10นะครับตัวนี้ได้ XL นะครับกับ XC จะเห็นว่าวงจรนี้ XL มากกว่า XC ใช่ไหมครับ วงจรนี้ XL มากกว่า XC นะซึ่งถ้าเราไม่สนใจว่าตัวไหนมันมากกว่ากันเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกก็คำนวณไปตามสูตรปกตินั่นแหละ นะครับก็คำนวณไปตามสูตรปกตินั่นแหละตัวนี้ E แปลงเลยนะครับไม่บอกแล้วนะว่าแปลงไงเนาะ แปลงแล้วได้100มุม10องศา นะครับ จุดสำคัญก็คือ2ตัวเนี้ย ถ้าเราหาผิด ทุกอย่างมันจะจบตรงนี้เลย มันจะหาอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับถึงหาไปมันก็ผิด เพราะนั้น XL กับ XC อย่าให้ผิดเขียนผิดนะครับโทษทีตรงนี้ เนาะ XL กับ XC ต่อไปมาหา Z Z ก็เท่ากับ R บวก J วงเล็บ XL ลบด้วย XC ใครจะลบกันก่อนก็ได้หรือใครจะกดเครื่องคิดเลขทีเดียวเลยก็ได้นะครับแทนค่าเข้าไป10นะครับ บวก J 100ลบ10ถูกไหมครับ XL มัน100 XC มัน10เพราะฉะนั้น ก็ Z จริงๆก็คือ Z เท่ากับ10บวก J 90หรือใครจะกดเครื่องคิดเลขทีเดียวเลยก็ได้นะครับ การกดเครื่องคิดเลขทีเดียวนะก็คือกดปุ่มโพล่า กดแปลงเป็น polar นะครับ polar ใช่ไหม10ลูกน้ำวงเล็บเปิด100ลบ10วงเล็บปิดแล้วก็เท่ากับ มันจะได้เท่ากับ 90.5538 ก็คือเป็น554มุม กด RCL แทนได้ 83.6598 ก็ 659แบบนี้นะครับ เราได้ Z มาแล้วเห็นไหมครับเราได้ Z ออกมาแล้วเท่านี้ นะเราได้ Z ออกมาเท่านี้โอห์มนะครับ เมื่อได้ Z ออกมาแล้วเนี่ยวงจรคุณเนี่ย มันก็จะเหมือน เหมือนวงจรนั้น มีโหลดอยู่1ตัวตัวนี้คือ Z นะครับ E คุณรู้แล้วใช่ไหมครับ E คุณรู้แล้ว Z คุณรู้แล้วสิ่งที่คุณต้องหาต่อไปก็คือ IT นะครับตามนี้ ก็สูตร IT ก็จะเท่ากับ E ส่วน Z นะครับก็แทนค่าเข้าไป E ก็คือ100มุม10องศา หารด้วย Z 90.554 มุม 83.659 ก็จะได้
1.104
มุมลบ 73.659 เนาะประมาณนี้นะครับเท่านี้แอมป์ เมื่อได้ IT แล้วนะครับเราก็ตรงนี้ก็ได้นี่ IT ถูกไหม IT มันก็จะไหลผ่าน R ไหลผ่าน L ไหลผ่าน C ซึ่งไหลผ่าน R เราเรียกว่า IR ก็ได้ ไหลผ่าน L เรียกว่า IL ก็ได้ ไหลผ่าน C เรียกว่า IC ก็ได้นะครับ ก็คือ IT IR IL IC เนี่ยมันมีค่าเท่ากันมันเป็นกฎของวงจรอนุกรมนะครับที่เขาบอกว่ากระแสไหลเท่ากันทั้งวงจรนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกระแสไหลผ่านตัวต้านทานตัว R มันก็จะเกิด VR ซึ่งเราก็ต้องหานะครับ กระแสไหลผ่าน L เกิด VL กระแสไหลผ่าน C เกิด VC ก็ต้องหาเพราะนั้นก็ VR ก็เท่ากับ IT คูณ R ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีเครื่องเลขเราก็เดามุมได้นะครับเราเดามุมได้ IT มันมุมเท่าไหร่อ่ะ IT มันมุมลบ 73.659 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น VR มันก็ต้องมุมเท่ากับ IT ซึ่งเป็นคุณสมบัติของตัวต้านทานเนาะนะครับ VR มันจะต้องมุมเดียวกับ IT ก็ 1.104 คูณด้วย R ก็คือ 10 มุม 0 มันก็จะได้ 11.04 มุมลบ 73.659 หน่วยเป็นโวลต์นะครับตัวนี้เห็นไหมครับว่า IT กับ VR มุมมันจะต้องเท่ากันเป็นไปตามกฎนะครับตามกฎต่อไปหา VL มุมของ VL มันก็จะมากกว่ามุมของ IT ไป 90 องศาเพราะโหลด L กระแสจะล้าหลังแรงดันเป็นมุม 90 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น VL เนี่ยมุมมันจะประมาณเท่าไหร่10 10 16จุด เท่าไหร่วะ3 3 4 1ป่ะประมาณว่า นะครับลองดูนะครับ VL เท่ากับ IT คูณด้วย XL IT คือ 1.104 มุมลบ 73.659 คูณกับ XL XL เมื่อกี้คือ 100 XL มุมของเขาคือ 90 อย่าลืมนะครับ ก็ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ 110.4 มุมก็เท่าไหร่ล่ะ
6.341
16.341 นะครับ ก็ไปตามนี้เนาะ ต่อไปก็หา VC VC ก็ IT คูณด้วย XC ทีนี้ VC เนี่ย มุมของ VC มันจะต้องน้อยกว่ามุมของ IT ไป 90 เพราะว่าโหลด C เนี่ย กระแสมันจะนำหน้าแรงดันไป 90 เพราะฉะนั้น VC ก็จะเท่าไหร่ล่ะ ลบไปอีกน้อยไปกว่าอีกนะครับ100 กว่ามั้งลบ100 กว่านะครับ ประมาณนั้น IT 1.104 มุมลบ 73.659 คูณ XC เมื่อกี้เท่าไหร่ XC เมื่อกี้ 10 เนาะ XC มุมลบ 90 ก็จะได้ 11.04 มุมเท่าไหร่เนี่ย ลบ 163.659 ประมาณนี้เนาะ ครับก็วงจรอนุกรมธรรมดานะครับ วงจรอนุกรมธรรมดา นะเพียงแต่ว่าตัว จากตัวต้านทานที่เราเคยเรียนในปวช 1เนี่ย จากตัวต้านทาน3ตัวเนี่ย มันก็กลายเป็น ตัวต้านทาน1ตัว แล้วก็ตัวต้านทาน ความต้านทานของ L ก็คือ XL 1ตัว ความต้านทานของ C 1ตัวก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็มีมุมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนาะ โดยเบสิกก็จะประมาณนี้ นะครับโดยเบสิกก็จะประมาณนี้ ส่วนกรณีที่ XC มันมากกว่า XL เราก็คำนวณวิธีเดิมนี่แหละนะครับคำนวณวิธีเดิมนี่แหละ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างกรณีที่ XL มันมากกรณีที่ XL กับ XC มันเท่ากัน นะครับกรณีที่ XL กับ XC เท่ากันมันจะหักล้างกันไป เนาะส่วนกรณีที่ XC มากกว่า XL ตัวอย่างในหนังสือก็มีการคำนวณก็ step เดิมกับคำนวณ ถ้าโจทย์มาลักษณะอย่างนี้การคำนวณ step เดิม1หา XL 2หา XC 3หา Z 4หา IT นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องหา VR VL VC หาเรียงไปแบบนี้ นะครับตาม step นี้เลยนะครับจับหลักให้ถูกอาจจะเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นวงจรอนุกรมประเภทนี้นะ1เลยเราต้องทำอะไร หา XL 2หา XC 3หา Z ประมาณนี้เนาะ ส่วนเขาจะให้แรงดันหรือให้กระแสมาเราก็ค่อยไปพลิกสูตรเอานะครับ เมื่อได้ตรงนี้เสร็จ ข้อ4เนี่ยอาจ จะหา IT หรือ หา E แล้วแต่โจทย์นะถ้าโจทย์บอก E มาเราก็หา IT ถูกไหมถ้าโจทย์บอก IT มาเราก็หา E จากนั้น step ที่5หา VR VL VC ก็โดยประมาณก็จะประมาณอย่างนี้ มีข้อ4นี่แหละที่บางทีเขาอาจจะให้ IT มาบางทีเขาอาจจะให้ E มาแต่ให้มาในรูปของ สมการชั่วขณะหรือสมการเฟสเซอร์ ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ จะต้องหาตาม step อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราหาไม่ได้แสดงว่า1เราไม่รู้สูตรเฮ้ย XL หาไงวะ เราไม่รู้สูตรไม่รู้สูตรทำไงไม่รู้สูตรก็ต้องเปิดหนังสือหนังสือก็มีสูตร เมื่อเจอสูตรถ้าเราหาไม่ได้แสดงว่าเรากดเครื่องคิดเลขไม่เป็นเฮ้ยกดยังไงวะใช้สูตรตัวไหนวะ XL แม่งมี มันมีสองตัวใช่ไหม XL เท่ากับ2 pi FL XL เท่ากับ omega L ใช้ตัวไหนวะ อันนี้คือถ้าเราหาไม่ได้เราก็แสดงว่าเราไม่รู้ตรงนี้ เราก็ต้องค่อยๆย้อนไปนะครับไปค่อยๆย้อนไป วิธีที่เร็วที่สุดเวลาทำอะไรไม่ได้ก็คือ ถามครูถามเพื่อนก็จะได้เร็วหน่อย พอถามเสร็จเราก็ต้องจำไว้ด้วยว่าเฮ้ยเราเคยทำตรงนี้ไม่ได้เว้ยเราก็ ต้องจำไว้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ XC เขียน สูงไปหน่อยจริงมันเป็นตัวห้อยนะครับแบบนี้เนาะ เนี่ยพวกเนี้ยถ้าเกิดเราหาไม่ได้เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เพราะอะไรวะ มันมีความจำเป็นนะผมบอกอย่างนี้นะครับมันมีความจำเป็นนะครับ เราต้องรู้จัก การแก้ปัญหา เราต้องรู้จักการแก้ปัญหา หมายความว่า คุณทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยคือส่วนใหญ่เวลาครูเขาถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ตรงไหนเลยบอกไม่ได้ทุกอย่างเลยครับอย่างนี้ใครก็ช่วยเราไม่ได้ เราต้องรู้เฮ้ยเราไม่ได้อย่างวงจรเนี้ยเราไม่ได้ ตรงไหนหนึ่ง คุณหา XL ไม่เป็นคุณหา XC ไม่เป็นหรือคุณหา Z ไม่เป็น คุณต้องระบุมาเป็นย่อยๆถ้าเกิดคุณหา XL ไม่เป็นเขาก็จะช่วยคุณได้ว่าเฮ้ย XL มันใช้สูตรอย่างนี้นะ คุณบอกเฮ้ย XL นะผมรู้สูตรอะไรอ่ะแต่ผมกดไม่เป็นกดไม่เป็นช่วยได้ กดอย่างนี้กดอย่างนี้ช่วยได้ เราต้อง รู้ทีละจุดว่าเราไม่ได้ตรงไหนเนาะ มันจะนี่อันนี้หมายถึงว่ารวมไปถึงการแก้ปัญหาในการทำงานด้วยนะ อันนี้เราแก้ไม่ได้ เราไม่ได้ตรงไหนวะเราไม่มีความรู้เรื่องอะไรวะ ถ้าเราไม่รู้เลย เราต้องรู้ว่าไอเนี่ยใครรู้ใครที่จะแก้แทนเราได้ นักเรียนบางคนก็โทรกลับมาถามครูในแผนกว่าอาจารย์ครับผมไปเจอปัญหาอย่างเงี้ยผมจะแก้ยังไงครับเนี่ยมอเตอร์มันเกิดลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ บางทีโทรมาหาครูครูไม่รู้หรอก ครูก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวเว้ยอาจารย์คนนี้เป็นเว้ยอาจารย์คนนี้เคยไปทำโรงงานเว้ย รอแป๊บเดี๋ยวไปถามเขาก่อนไปถามเขาเสร็จก็เอามาบอกอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหา นะครับ แต่ถ้าคุณโทรมาบอกว่าอาจารย์ครับมอเตอร์ผมไม่หมุนครับ อาจารย์ช่วยหน่อยครับ อย่างนี้ครูช่วยอะไรไม่ได้หรอก ครูก็ต้องถามว่าเฮ้ยมันไม่หมุนเพราะอะไรวะมอเตอร์มันพังเบรกเกอร์มันเสียสายไฟมันขาดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้อง ค่อยๆแก้ไปตาม step นะครับแต่ก่อนแก้ปัญหาคุณต้องใจเย็นๆเอาอารมณ์แก้ปัญหาไม่ได้คนใจร้อนแก้ปัญหาได้ไม่ดีนะครับจำไว้นะ อีกตัวอย่างหนึ่ง กรณีที่ XL มันเท่ากับ XC ประมาณนี้เนาะ นี่ซีกบวกซีกลบเขียนอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับไม่ได้ใส่แว่นนะเบี้ยวหมดเลยตัวนี้ สิ่งที่เราควรทำอันดับแรก ตัวนี้10นะครับตัวนี้10เนาะ สิ่งที่เราควรทำแรกคือหา XL เนาะ ถ้าใครจำได้เวลาครูสอนหาเนี่ย เนี่ยกรณีอย่างเงี้ย มันจะหาได้เร็วละนะครับก็คุณแทนค่าสูตรไปก็ได้ถ้าเกิดคุณจำไม่ได้นะ อย่างนี้ XL ได้เท่ากับเอาแบบเร็วๆนะครับได้100เขียนมุมไปด้วยก็ได้90หรือ1หรือ J 100นะครับ XC ล่ะ XC ก็ได้100เช่นกัน มุมลบ90นะครับคุณลองแทนค่าสูตรดูนะมันจะได้ เท่านี้นะครับ หา Z Z เท่ากับ R บวก J วงเล็บ XL ลบด้วย XC R คือ10โอห์มบวก J 100ลบ100ซึ่ง Z มันก็เท่ากับ10บวก J 0หรือ Z เท่ากับ10มุม0นะครับเมื่อใดก็ตามที่วงจรนั้น XL เท่ากับ XC วงจรนั้นคล้ายกับวงจรที่มีตัวต้านทานเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ได้ Z เสร็จแล้วหา IT เลยครับ IT เท่ากับ E ส่วน R ก็ได้ หรือเท่ากับ E ส่วน Z ก็ได้เพราะอะไรครับ ในกรณีที่วงจร XL มันเท่ากับ XC มันจะเหลือเหมือนมี R แค่ตัวเดียวเห็นไหม Z มันเท่ากับ10เพราะนั้นมันเท่ากับ R เลยนะครับ เพราะนั้น IT เท่ากับเท่าไหร่ IT เท่ากับ100มุม30ใช่ไหมหารด้วย10มุม0มันจะได้10มุม30ได้เท่านี้เห็นไหมครับ ดูมุมนะดูมุมนะมุมได้เท่าไหร่ มุมเท่ากันเลยเห็นไหม เพราะนั้นนี่เป็นวิธีการสังเกตเมื่อใดก็ตามในวงจร RLC อนุกรมที่ XL เท่ากับ XC มุมของ IT กับมุมของ E จะเท่ากันมันจะไปคล้ายกับวงจรอะไรวงจรตัวต้านทานเพียงอย่างเดียวในไฟสลับ นะครับ VR VR ตอบเลยครับ VR เท่ากับ E ไม่ต้องไปคำนวณ VR เท่ากับ E ก็คือเท่าไหร่ครับ100มุม30เพราะอะไร ก็ลองคำนวณดู นะครับ VR เท่ากับ IT คูณ R IT 10 R 10ก็ได้100ถูกไหม แต่พอถึงเวลาจริงๆไม่ต้องไปคำนวณหรอกถ้าวงจรนั้นมี XL เท่ากับ XC นะคุณตอบเลยว่า วงจรนั้น จะไม่ชัด VR เท่ากับ E นะครับตอบได้เลยนะครับว่า100มุม30นะครับโวลต์ VL มีไหม VL มีครับ VL มีเนาะ VL ก็ IT คูณ XL IT คือ10มุม30คูณ XL 100มุม90ได้เท่าไหร่ครับ มุม120เนาะ1,000 โวลต์นะครับ10คูณ100ได้ 1,000 มุม120อันนี้คือ VL ต่อไป VC จริงๆ VC มันก็ไม่ต้องไปคำนวณหรอกก็ได้ 1,000 นั่นแหละนะครับแต่มุมมันจะตรงข้ามกัน ได้10มุม30คูณ100มุมลบ90ได้ 1,000 มุม ลบ60ตามนี้ นะครับ เห็นไหมว่า ดูตัวเลขให้ดี เห็นไหมมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่เนาะ มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นวงจรแบบนี้ ก็จะง่ายหน่อยในการ ตอบนะครับก็จะง่ายหน่อยในการที่เราจะตอบ บางคนก็เดาได้เลยนะครับเดาได้เลยโดยอาศัย คุณสมบัติ เดี๋ยวลองดูนะแบบนี้ ทีนี้มีคนเคยถามผมว่า เมื่อกี้ E เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ E เท่าไหร่ E มัน100ใช่ไหมมุม30ถูกไหมครับ วงจรอนุกรมแบบนี้ วงจรอนุกรมแบบนี้ให้ดูตรงนี้ด้วยกันวงจรอนุกรมแบบนี้ จริงๆแล้ว VR บวก VL บวก VC มันต้องได้100เห็นไหม VR บวก VL บวก VC มันต้องได้100มุม30ถูกไหมครับ ทำไมต้องได้ ก็วงจรอนุกรม นะครับ วงจรอนุกรมแรงดันที่ตกคร่อม VR แรงดันตกคร่อม VL แรงดันตกคร่อม VC ทั้ง3ตัวรวมกันจะต้องเท่ากับแรงจ่ายก็คือเท่ากับ E มีคนเคยถามผมว่าอาจารย์ครับ VR มัน100 VL 1000 VC 1000 มันรวมกันมันได้ต้องเท่าไหร่อ่ะ 2,000 กว่า มันก็ไม่ถูก อย่ามองแบบนั้นไม่ได้ นี่คือรูปของ polar form เห็นไหม นี่คือรูปของ polar form E เท่ากับเท่านี้VR เท่ากับ100มุม30ถูกไหม VC เท่ากับ 1,000 มุม120 VL เท่ากับ 1,000 มุม120 VC เท่ากับ 1,000 มุมลบ60การที่จะนำมาบวกกันได้คุณต้องแปลงทุกอย่างให้เป็น rectangle แล้วนำมาบวกกันบวกกันเสร็จแปลงกลับเป็น polar ซึ่ง ไอ้สองตัวเนี่ยสองตัวเนี้ย VL กับ VC เนี่ย เวลาแปลงเป็น rectangle เสร็จมา บวกกันมันจะกลายเป็น ศูนย์มันจะหักล้างกันไป เพราะทิศทางมันตรงข้ามกัน120กับลบ60มุม120มุม120กับมุมลบ60มันจะตรงข้ามกันแบบนี้ VL กับ VC ตัวนี้คือ VR กับ E มุม30เนาะผมอาจจะเขียนไม่ได้ฉากเท่าไหร่ ประมาณนี้ เพราะนั้นไอ้สองตัวเนี่ยมันอยู่ทิศทางตรงข้ามกันนะครับในทางเวกเตอร์การเอาเวกเตอร์มารวมกันแล้วมันจะหักล้างกันได้พอดี นะครับมันจะหักล้างกันลูกศรมันไปคนละทางไงมันจะหักล้างกันนะครับมันก็จะเหลือแค่ VR กับ E ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครสงสัยนะว่าเอา3ตัวมารวมกันแล้วมันจะได้เท่ากับแบ่งจ่ายไหมได้แน่นอน แต่เวลาจะมารวมการรวมคือการบวกเพราะนั้นการบวกคุณต้องแปลงจาก polar ให้เป็น rectangle แล้วนำมา บวกกัน บวกกันเสร็จคุณต้องแปลงกลับเป็น polar ด้วยนะ มันจึงจะได้ เท่ากับแหล่งจ่ายตัวนี้นะครับได้เท่ากับ100มุม30แต่ตัวนี้คือรูปของสมการชั่วขณะนะเวลาแปลงเป็นสมการ phasor แล้ว มันก็จะได้เนี่ยครับ สมการ phasor ตรงนี้นะครับ ก็ โอเคเนาะ ประมาณนี้วงจร RLC อนุกรมนะครับแล้วก็เดี๋ยว ข้างหน้ามีการทวนให้หน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็สอบ ก็เหมือนเดิมนะครับเตรียมเครื่องคิดเลขเตรียมอะไรให้ดี อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้ว ไม่ทำอะไรเลยจิ้มกาอย่างเดียว อันนี้เป็นวิธีการที่ผิด แล้วคุณจะติดนิสัยอย่างนี้คุณไปตลอด ลองแก้ปัญหากับมันดูซิ เดี๋ยวคุณไปทำงานคุณไปใช้ชีวิตจริงๆ การแก้ปัญหามันจะเยอะมันจะใหญ่กว่านี้ ถ้าปัญหาเล็กๆแค่นี้คุณยังแก้ผ่านไม่ได้คุณไปเจอปัญหาใหญ่ๆคุณจะแย่นะครับคุณจะยุ่งนะแล้วคุณจะรับกับมันไม่ได้ ลองแก้ดูนะครับมันไม่เหลือบ่ากว่าแรงพวกเราหรอกนะครับผมว่าเราทำได้ อย่างแรกคือจงเชื่อมั่นในตัวเองก่อนแล้วก็ พยายามก่อน ถึงแม้พยายามแล้วมันจะไม่ได้ มันก็ยังได้ประสบการณ์ในการพยายามตรงนั้นนะครับ ต้องลองดูเนาะต้องลองดูนะครับสงสัยอะไรก็ถามมาได้เดี๋ยวให้อาจารย์เขายกตัวอย่าง เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ คำนวณก็ จะใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่ หมายถึงใช้เวลาในการสอนไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าทุกคนตั้งใจ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะ ถ้าใช้เวลายาวๆเลยทุกคนไม่ได้สนใจเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ปวช. เขาให้ไปกรอกข้อมูล เพื่อรับเงินค่าอินเทอร์เน็ตอันนี้เหมือนกับรัฐจะช่วยนะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับอันนี้เขาทางวิไลเขาส่งลิงก์มาให้ครูครูก็ส่งให้ครูที่ปรึกษาไปทั้งหมดแล้ว กลุ่มเราใครเป็นที่ปรึกษา กลุ่มของเราใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับบอกหน่อย
อาจารย์ขวัญชัยครับ
อาจารย์ขวัญชัยใช่ไหมเขาส่งลิงก์ให้เรายัง
ส่งแล้วครับ
ส่งแล้วใช่ปะ กรอกข้อมูลหมดเขตภายในวันนี้นะครับภายในวันที่3นะ ถ้าใครเงินเหลือๆไม่ต้องมีคนถามว่าไม่เอาได้ไหมคำว่าไม่เอาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลย ไม่เอาเนี่ยโคตรง่ายเลยก็ไม่ต้องไปทำอะไร นะเหมือนกับเขาแจกข้าวฟรีเนี่ย ผมไม่เอาได้ไหมครับได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนาะ แต่ถ้าผมเอาครับอันนี้มันก็จะต้องกรอกข้อมูลอะไร ครูก็ไม่รู้รายละเอียดนะในการกรอกข้อมูลว่าต้องกรอกอะไรบ้างเขาจะช่วยเท่าไหร่จะได้เมื่อไหร่อันนี้ไม่ทราบจริงๆเมื่อวานก็ส่งให้ครูตอนเย็นมั้ง นะครับ ทางโรงเรียนส่งให้แล้วก็ให้ส่งให้ครูที่ปรึกษาครูก็กระจายข่าวบอกไปหมดแล้ว หรือถ้าเกิดห้องเราในอีกกลุ่มนึงหรือเพื่อนใครมีเพื่อนถ้าเพื่อนยังไม่รู้ก็ส่งลิงก์แชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ เพราะผมไม่ทราบว่าผมส่งให้อาจารย์ไปแล้วอาจารย์ทุกคนเขาส่งให้นักเรียนหรือเปล่า เนาะ